นะตอนนั้นมันมันมาเห็นไม่ชัดอะ
เห็นเห็นน้องหญิงอีกแล้วเหรอ
ไม่ครับอาจารย์อาจารย์ครับวันนี้ผม ได้ยินเสียงตัวเอง
คุยในใจ
ใช่อาจารย์ปกติ
คุยคุยว่าไง
ปกติวันวันนี้ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังในขณะที่ผมเดินอยู่อะผมได้ยินเสียงนก
เออ
ได้ยินเสียงนก แล้วผมก็เดินไปปรากฏผมเจอสุนัขตัวหนึ่งอะ
เออ
มันเดินมาแล้วมันเห็นผมอาจารย์มันก็ลงไปเดินตรงคันนา ตอนตอนที่เราเลี้ยวขวาแล้วนะจะไปบ้านที่ไปบิณฑบาตอะมันจะมีทุ่งนาใช่ไหมอาจารย์
เออ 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 เออ
แล้วมันไปเดินในคันนาความที่ผมอะมีเมตตากับมันพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็พูดพูดในใจว่า
เออ เออ
ไปเดินตรงนั้นทำไมมาเดินถนนสิมาเดินด้วยกัน ในขณะที่ผมพูดนะอาจารย์ผมได้ยินเสียงตัวเองและผมได้ยินเสียงนกร้องได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน
เออ อืม เออ เออ เออ
ปกติ ผมไม่ได้ยินเลย
เออ
เหมือนกับว่า มันเข้าไปอยู่ในนั้นเหมือนอยู่ในถ้ำที่อาจารย์บอกอะแต่วันเนี้ยมันแตะแตะปากถ้ำอาจารย์
<laughs> เออแต่ว่ามันมีมันมีคุยอยู่ในใจ
ถ้ามันไม่ แล้วได้ยินด้วยอาจารย์
แล้วก็ได้ยินทางหู
ใช่ได้ยินทางหู
ใช่
แล้วก็เห็นทางตา
อ่า ไม่เป็นไรอันนี้
แล้วก็รู้รู้ทางใจซึ่งปกติ
อ่า
มันไม่เป็นแบบนี้อาจารย์
เออตรงนี้มันเริ่มเข้าบ้างออกบ้าง
ครับ
ไม่เข้าลึกนะก็
ครับซึ่ง
เออ
เป็นครั้งแรกเลยนะอาจารย์ที่ผมได้ยินเสียงตัวเองอะ
เลย โอ้อาการน่าเป็นห่วง
ครั้งแรกอาจารย์ เพราะว่า
คุยคุยอยู่ประจำแต่ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหมแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ที่ผมยังเห็นอยู่เนี่ยก็เพราะว่าตาผมมันไม่บอดอาจารย์
<laughs> อ่า อ่ารู้
มันมันก็เลยเห็นแต่มันไม่รู้
เออ
ในการเห็น
เออ
หูอ่ะที่ผมได้ยินอ่ะผมถึงได้ยินแว่วๆไงอาจารย์ว่าหูมันยังไม่หนวกแต่มันก็ไม่รู้แต่วันเนี้ยมันรู้
เออ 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 มันเริ่มชัดเจนขึ้นไงเข้าถ้ำก็รู้ออกถ้ำก็รู้
มันรู้ ใช่ครับอาจารย์ ครับที่มันรู้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเวลาผมลงอ่ะผมลงลึกอาจารย์มันมีข้อเปรียบเทียบมากมันก็เลยทำให้ผมอ่ะ
เออ ก็ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องเข้าถ้ำแล้ว
แล้ว แล้วกว่าผมจะทำได้ขนาดเนี้ย
<laughs>
ถ้าผมไม่มาเจออาจารย์เนี่ยผมน่าจะใช้เวลาหลายปีเลยนะ
เออ
เพราะขนาดผมนิ่งๆอะผมใช้เวลาตั้งสี่ห้าปี
เออแต่พอเข้าใจแล้วไม่ต้องใช้เวลานานถึงขนาดนั้นหรอก
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เรื่องนี้สำคัญมากกว่า
อ่า อ่าอ่า
เมื่อวานเนี่ยผมนั่งพิจารณา ผมมีความรู้สึกว่าผมนั่งสมาธิไม่เป็นเลยเป็นคนนั่งสมาธิไม่เป็นอาจารย์
เออก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละแล้วเพราะผมไม่ให้นั่งไง
ฮะเหตุเหตุที่ว่านั่งไม่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าผมนั่งหลับตาไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์สักพักหนึ่งมันจะเกิดนิวรณ์
อ่านั่นแหละ
มันมันจะมีความคิดแล้วผมอะรับรู้ทุกอย่าง
เออ
มันทำให้จิตผมอะผมมีความรู้สึกว่าจิตเราไม่สงบเลย
เออเออ
แล้วเหมือนคนนั่งนั่งไม่เป็นเลยอาจารย์นั่งไม่เป็นนั่งไม่ได้เลย
เออ อย่างนั้นแหละฮะนั่นน่ะปกติแล้ว
<laughs> สำหรับผมอะอาจารย์
กลับมาปกติเหมือนไม่เคยปฏิบัตินั่นแหละ
ครับแต่สำหรับผมอะมันเป็นสิ่งผิดปกติอาจารย์
ไม่ไม่ไม่นี่ปกติของคนทั่วไป
อ๋อครับ
เพราะว่าท่านทำแล้วจน
และ ชำนาญมากอาจารย์ผมบอกเลย
เออเสียความรู้สึกเลยแล้ว
ผมชำนาญมากชำนาญถึงขนาดที่ว่า
ที่ที่ที่ผมบอกว่าสภาพจิตมันเสีย
ฮะ
เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป
ครับ
แต่ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว
ผมยังนึกนึกถึงอาจารย์เลยเมื่อวานเนี่ยผมนึกถึงว่าอาจารย์ทำอะไรผมเนี่ยทำไมผมกลายเป็นอย่างนี้ไปได้
อืม เออ ผมมาเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่โดยสิ้นเชิงไงไอ้เก่าๆนั้นใช้ไม่ได้หรอกทำมาสิบปีแล้วไม่ไปไหนหรอก
ครับ ครับ แต่ว่ามันมีข้อดีนะอาจารย์ตอนที่ผมพิจารณาแบบนั้นนะมันทำให้ผมรู้นะอาจารย์รู้เห็นเห็นนิวรณ์ชัดมาก
อืม ใช่ นั่นแหละมันต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ใหม่เราจะจับโจรได้ยังไงอ่ะ
ครับ ครับ
ที่ผมอุปมาเหมือนกับเราจะจับโจรอ่ะ
ใช่ครับอาจารย์
ต้องรู้จักลักษณะหน้าตาก่อนมันกินที่ไหนมันเที่ยวที่ไหนมันนอนที่ไหนมันปล้นที่ไหน
ครับ ครับ ครับ
ต้องเรียนรู้มันก่อน
แล้วก็ ที่ที่สำคัญนะอาจารย์ พอผมรู้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะจะหายไปเองเป็นปกติ
ก็นั่นแหละมันก็แค่รู้กับไม่รู้เท่านั้นแหละ
ครับ เพียงแต่ว่าการการหายไปมันคนละอย่างกับเมื่อก่อนนะอาจารย์เมื่อก่อนผมจะใช้กำลังสมาธิเนี่ยกดแล้วก็ข่มมันเอาไว้
เออ เอออันนั้น
ไม่ให้นิวรณ์มันเกิดอาจารย์
เอออันนั้นเราไปควบคุมบังคับมัน
ครับแล้วผมเก่งด้วยนะอาจารย์
เออเรามีอำนาจควบคุมบังคับได้
แล้วผมเก่งด้วยนะผมคุมมันได้นะ
และถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนต้นไม้อะ
ฮะ
เรียกว่าสุดยอดแต่ว่ามันเอายอดลง
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมต้นไม้มันต้องยอดขึ้นใช่ไหมแต่นี่มันยอดเอายอดลง
แหมอาจารย์ อาจารย์พูดแล้วผมเห็นภาพเลยเมื่อกี้เนี่ยต้นไม้
นั่นน่ะสิเนี่ยมันสุดยอดแต่เอายอดลง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรับประเคนโยมโยมแดงด้วยแล้วกันนะ
ได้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 เอาก็ยังไม่เสร็จใช่ไหมอาจารย์
ยังไม่ยังไม่มา
ไม่ก็กำลังเตรียม แล้ว
อ๋อได้ได้
หันก็ยังยังไม่มาผมผมมองว่า
<laughs> อ่า ตรงนั้นไม่ต้องคอยแล้วเดี๋ยวก็มาเองแหละ
เป็นลมไปแล้วมั้ง
ตาม อ้าวแล้วไงต่อฮะจบยัง
เอ่อคราวเนี้ยตอนที่ผมผมเห็นนะอาจารย์แล้วผมก็เห็น
อ่า
ตัวเองเนี่ย ใช้กำลังสมาธิเนี่ยมันเป็นจุดจุดหนึ่งอ่ะอาจารย์พอเราผมนั่งไปปุ๊บเนี่ยพอมันดิ่งมันมันจะเข้าสภาวะแล้วผมรู้นะอาจารย์พอมันเข้าปุ๊บเนี่ยแล้วผม
อ่า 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 มันต้องเรียนรู้อย่างนั้นแหละฮะ
แล้วผมไปยินดีมันก็เลยทำให้ผมไปกดข่มมันได้แต่มันไม่ใช่จริงอย่างที่อาจารย์บอก
อ่าอ่า อ่า อ่ายินดีก็ให้รู้แต่ไม่ใช่ให้ไปกดข่ม
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เมื่อวานเนี้ยที่ผมทำได้เนี่ยก็เพราะว่าผมเห็นจิตชักชวน
อ่า
ชักชวนไปนั่ง
อ่า ไปไหนไปปฏิบัติ
ไปปฏิบัติอาจารย์
อ่าอ่า
แล้วให้เหตุผลกับตัวเองว่าท่านไม่ได้นั่งสมาธิท่านพิจารณานามรูป ตอนนั้นนะนะอาจารย์แล้วผมจำคำพูดอาจารย์ได้อาจารย์บอกว่าไอ้จิตพวกเนี้ยมันเป็นโลภะ
ก็ใช่อะสิ
แล้วผมเห็นอาจารย์แล้วผมก็เลย ไม่สนใจ
อ่า
ไม่สนใจปรากฏว่า มันหาย
อ่า
มันหายแล้วก็ทุกอย่างก็ปกติผมก็เลยเห็นเห็นว่าเมื่อวานนี้ได้
อ่า เนี่ยก็ทำมาตั้งสิบปีแล้วไม่เคยรู้แต่เนี่ยมันเริ่มรู้แล้ว
ครับ แต่
อ่
มันมีแต่นะอาจารย์
เอาก็ได้
แต่สมัยก่อน อันนี้ผมจะพูดย้อนหลังไปก่อน ก่อนที่ผมจะมาเจออาจารย์น่ะ
เออ
เวลามันมีจิตตัวเนี้ยอาจารย์ แล้วผมไม่รู้
เออก็นั่นน่ะสิ
มันมีโลภะเป็นกำลังอาจารย์ พอมันมี
โลภะอย่างเดียวไม่ใช่มันเป็นโมหะด้วย
ครับ ครับ เป็นโลภะ เป็นโมหะ เป็นกำลังเลยนะอาจารย์
นี่แหละนี่
ผมขอใช้ว่าเป็นกำลังเลย เพราะเวลาผมไปนั่งปุ๊บเนี่ย
ก็ใช่
มันถึงดิ่ง มันถึงดับไง
นั่นแหละมันไปควบคุมบังคับก็มัน
ครับ แต่พอผมรู้ทันมันน่ะอาจารย์
อ่า
อาการพวกนี้มันเกิดขึ้นกับผมไม่ได้เลยนะ
นั่นแหละต้องเรียนรู้ตรงนี้แล้วมันถึงจะเลิกทำเพราะผมบอกให้เลิกทำมันถ้ามันไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ไม่มีทางไม่มีทางเลิกอะเลิกไม่เป็นด้วย
มันจะทำไม่ได้อาจารย์ ใช่อาจารย์ แล้วมันเคยไป ไปถามท่านอาจารย์มหานาบุญครั้งหนึ่งอาจารย์ ผมถามว่าอาจารย์ครับ จิตผมอะมันสงบ ผมว่ามันผิดปกติ
อืม
อาจารย์บอกว่า โอ้ มีแต่คนปฏิบัติทางสมถะเนี่ย ใครๆเขาก็อยากให้จิตสงบทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมท่านถึงบอกว่ามันผิดปกติล่ะ
ใช่
ผมบอกว่ามันสงบแล้วมันเงียบ
เออ
มันนิ่งผิดปกติ
เออ เออ
อาจารย์ก็มองหน้าผมด้วยความแปลกใจ แต่ตอนนั้นน่ะ ผมเริ่มมีคำถามไงอาจารย์แต่ผมไม่รู้ทางออก
เออ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผิดปกตินะผมบอกว่าสภาพจิตมันเสีย
ครับ
เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยมันกลับมาปกติมารู้ตามธรรมชาติ
ครับ ครับ
มันต้องเรียนรู้สองอย่างนี้ฮะมันถึงจะรู้ที่ผมบอกว่ามันสภาพจิตเสียแล้วเสียยังไง
ครับ ครับ เพราะขนาดผมคุยกับอาจารย์เนี่ย ผมได้ยินเสียงตัวเอง
เออ
ไอ้เครื่องตัดหญ้าผมยังได้ยินเลย
เออก็ต้องอย่างนี้นะเนี่ยปกติ
ครับ
แล้วต้องเต็มร้อยด้วย
ครับ
นะไม่ใช่แปดสิบยี่สิบแล้ว
ครับ วันเนี้ยผมเห็นจิตที่มันไปแตะๆอะ
นะ
เพราะว่ามันลงไม่ได้ไงอาจารย์
เออ นั่นแหละแค่นั้นนะพอแค่รู้แล้วไม่ต้องหาวิธีไปทำอะไรกับเขาหรอกพอรู้แล้วก็จบแค่นั้นแหละ
ฮะ ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปไปอีกเข้าอีกก็รู้อีกเท่านั้นแหละแล้วต่อไปเขาจะเรียนรู้บ่อยขึ้นเร็วขึ้น
ครับ
พอจิตคิดชักชวนเขาก็รู้แล้วอย่างนั้นนะ
ครับ แล้วมันมีกำลังนะอาจารย์ เวลาจิตมันชักชวนเนี่ยมันมีกำลังมาก
ก็แน่นอนทำมาตั้งสิบปีอ่ะ
อืม แล้วก็ผมจะบอกอาจารย์ว่าไม่น่าเชื่อนะอาจารย์วันเนี้ยผมได้ยินเสียงตัวเอง
เออก็อย่างนี้แหละ
ปกติผมไม่เคยได้ยินเลยนะอาจารย์
ปกติ คนทั่วไปเขาก็คุยแบบนี้แหละครับแต่เขาไม่รู้ตัวเอง แต่เนี่ยเริ่มมารู้ตัวเองแล้วว่ามีคำพูดอยู่ในใจ
ครับ
ก็เป็นปกติอย่างเงี้ยแล้วปกติแล้ว
ครับ แล้วก็การได้ยินเสียงของผมเนี่ย
นะ
ทุกวันนี้อาจารย์ มันแทบจะแยกออกได้ทุกประเภทเลยนะอาจารย์ อย่างวันเนี้ยผมเดินไปจนถึงทางโค้งอ่ะ ที่ ที่ว่าจะเลี้ยวเข้าถนนข้างในอ่ะอาจารย์
อ่า
รถบรรทุกมันวิ่งมาไกลๆผมได้ยินนะอาจารย์
อ่า
สักพักหนึ่งเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะตามมา ผมก็ได้ยิน ได้ยินว่าเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ใกล้
อ่า
บรรทุกไกล
อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงนกร้องที่อยู่อีกหูหนึ่ง
อ่าอ่านี่นะปกติแล้ว
แล้วหมามันก็เห่าไกลๆ ผมได้ยินเสียงทีเดียวสี่ห้าอย่างพร้อมๆกันเลย
ใช่ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยปกติ
อ่า
ปกติของคนทั่วไป
ครับ แล้วตาผมก็ยังเห็นอยู่
อ่า
แล้วผมก็รู้ว่าทางที่เดินเนี่ย เป็นทางไหนรู้ด้วยทางตาด้วย
เออต้องอย่างนั้นเลยฮะใช้ได้แล้วเนี่ย
แล้ว แล้วรูปเดินผมก็รู้
แล้วต้องชัดเจนทุกอารมณ์ทุกทวารเต็มร้อย
รู้ ใช่อาจารย์
นะ
ผมก็เลยมี มีความรู้สึกว่าอารมณ์ผมมันเปิดมากเลย
เนี่ยเนี่ยที่ผมบอกว่าเหมือนผึ้งแตกรัง
ครับ
มันจะรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ แต่ตอนนี้ที่เกิดเมื่อกี้เนี่ยที่เล่าให้อาจารย์ฟังคือตอนเดินไปนะครับ แล้วก็ตรงจุดเริ่มต้น
อืม
ส่วนตอนเจอหมาก็เดินไป แต่ใกล้ ใกล้จะถึงแล้วแต่ตอนเจอหมาเนี่ย
อ่า ใช่
มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกตื่นเต้นนะอาจารย์ที่ผมได้ยินเสียงตัวเองอาจารย์
อ่า นั่นน่ะนั่นน่ะ
ปกติผมไม่เคยได้ยิน
ก็คอยไปควบคุมบังคับอยู่มันก็ไม่เห็นนะสิ
อืม
มีหรือไม่มีก็ไม่รู้อีก
ใช่อาจารย์
นะ
ผม
แล้วต่อไปมันเรียนรู้อย่างเงี้ยแล้วจะบ่อยขึ้นมันมาบ่อยขึ้นมันเป็นปกติของมัน แต่ท่านไปทำถ้ามันจะเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไปเนี่ยธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ยครับ มันสามารถเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารเหมือนกับว่ามันจะพร้อมกัน
ครับ
แต่แม้ตาก็เห็นหูก็ได้ยินใจก็คิดนึกปรุงแต่ง
ครับ ครับ
แต่มันคนละอารมณ์คนละทวารคนละวิญญาณเนี่ยมันเร็วมาก
ใช่อาจารย์
นะแต่ถ้าไปรวมรวมอยู่เนี่ยมันไม่แยกไม่ออกเลยว่ามันมาทางอารมณ์ไหนทวารไหนวิญญาณไหนไม่รู้เรื่องหรอก
เหมือนผมจับทุกอย่างมัดโอเอาไว้อะ
เออนั่นแหละมัดไว้หมดนะรวมกันอยู่ในในกองเดียวกันหมดแล้วมันแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
เนี่ยนะ
วันนี้ผมแบบ
มันต้องแยกให้ออกว่าแต่ละอารมณ์แต่ละทวารแต่ละวิญญาณแล้วกิเลสอ่ะมันก็เกิดแต่ละอารมณ์แต่ละทวารแต่ละวิญญาณ
แต่ละ เป็นยังไง
เนี่ยที่บอกว่ามีวิธีจับโจรอ่ะต้องรู้ก่อนว่ามันกินที่ไหนมันเที่ยวที่ไหนมันนอนที่ไหนมันปล้นที่ไหน
ครับ
แต่ถ้าไม่รู้ตรงนี้ไม่มีทางจับโจรได้หรอก
ครับ
นะ เนี่ยโจรคือมิจฉาทิฏฐิครับ
อืม
ความเห็นผิดน่ะเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่นเรารู้รสเราถูกต้องสัมผัสเรารู้ทุกเรื่อง
ครับ
นะรู้ไปหมดประเภทรู้ไปหมดแต่งดไม่ได้
<laughs> มันถึงอาจารย์ผมขอถามหน่อยสิครับอาจารย์ทำไม
<laughs>
พระสายสมาธิอ่ะเขาถึงชอบอารมณ์อย่างที่ผมเป็นนะ
ก็ก็ชอบสงบเหมือนกับที่ท่านชอบนั่นแหละ
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมถ้าเวลาผมคุยกับพวกเขาเนี่ยเขาจะชอบชอบผมมากเลย
ก็ชอบสงบอยู่แล้วไง
ครับ
นะ
และแถมบางคนอิจฉาผมอีกว่าผมอะทำได้เร็ว
เอ่อแต่จริงๆแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมบอกว่าสงบแล้วรู้อะ
อันนี้สำคัญอาจารย์เป็นปัญญา
เนี่ยถึงจะเจริญวิปัสสนาได้
ใช่อาจารย์เป็นปัญญา
แต่ถ้าสงบแล้วไม่รู้พวกนั้นเจริญวิปัสสนาไม่ได้หรอก
เดี๋ยวได้
ถ้าเจริญได้ผมต่อยอดไปแล้วป่านนี้ไปไกลแล้วล่ะแต่มันไม่ได้ตรงนั้นมันไม่ได้กัน
ครับ
มันไม่ใช่ทางของวิปัสสนา
ครับ
มันเป็นคนละทางกัน
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
และถ้าจะว่าถึงสมาธิตรงนั้นมันมีทางตันด้วยมันไม่พัฒนามันตัน
อ๋อมันตันใช่ไหมครับ
แต่ถ้าวิปัสสนาเนี่ยมันจะไม่ตันครับมันจะพัฒนาความเพียรสติสัมปชัญญะมันจะพัฒนาของมัน
ไปเรื่อยๆครับเนี่ยเหมือนผมอยู่กับอาจารย์เนี่ยยิ่งอยู่ก็ยิ่งรู้
ก็ต้องเรียนรู้เองด้วยนะผมเป็นคนนำเสนอเฉยๆแล้วท่านไปเรียนรู้เองแล้วก็มาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะฮะ
ยิ่ง ครับ ครับ
แต่อย่างนี้แหละคือมัคคุเทศก์ครับนำทางแต่ท่านไปหลงทางผิดเดี๋ยวผมก็จะพากลับเข้าทางใหม่
ผมว่าตราบใดที่ผมอะยังอยู่ในมืออาจารย์เนี่ย
นะฮะ
ผมน่าจะทำสมถะขึ้นสู่วิปัสสนาได้นะ เพราะว่าผมเริ่มเริ่มรู้แล้ว
ที่ที่ผมเคยบอกว่าให้ทำให้เข้าใจเรื่องความเพียรสติสัมปชัญญะเรื่องความรู้สึกตัวแบบวิปัสสนาเนี่ย
ครับ
พอเข้าใจเรื่องวิปัสสนาแล้วเนี่ยความรู้สึกตัวตัวเนี้ยไปทำสมถะได้ แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้มันไม่มีเรื่องความรู้สึกตัวเรื่องวิปัสสนาแล้วไปทำสมถะตรงนั้นอ่ะ
มันไม่ได้
มันจะตันมันไปไม่ได้หรอก แล้วมันจะหลง
ครับ
มันจะเพลิน
ครับ
สงบชอบใจ
ครับ
เพลินกับอกุศลเอ้ยเป็นอกุศลหรือเปล่าวะเอาเป็นกุศลตรงเนี้ยแต่มันเพลินในเรื่องของความสงบ
ครับ
นะ แล้วมันก็ไม่ไปไหนหรอกนะก็เข้าถ้ำเหมือนที่เดิมนั่นแหละ
ครับ ครับ เพราะเมื่อ
ไม่ไปไหน
เพราะเมื่อวานเนี่ย โอ้ มันชัดเจนมากเลยอาจารย์
เออมันต้องให้ชัดเจนทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
ครับ ครับ ผมมีความรู้สึกว่า
อ่า
เหมือนคนนั่งไม่เป็นเลยอะอาจารย์
อ่าแล้วมันจะแตกต่างกับที่เราเคยทำนะฮะแม้แต่จิตคิดชักชวนก็เรียนรู้กับเขาที่ผมบอกมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เคยทำ ใช่อาจารย์ อาจารย์ ไอ้ตัวนั้นน่ะ มันรุนแรงมากนะอาจารย์ มันมี มันมีโมหะ มันมีการอยู่ใน อยู่ในนั้นน่ะ
ใช่ รุนแรงมากแล้วมันเป็นเหมือน
มันมีกำลังด้วยอะ
มันเป็นเหมือนเรา มันมีตัวเราเข้าไปด้วย
ครับ
เราที่ทำ
มันเหมือนเป็นบัด บัดดี้ผมเลยอะมาเป็นแบบ
อ่าอ่ามันเป็น
เป็นมหามิตรเนี่ย มาหลอกเราอะ
อ่าที่ผมผมผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะเขาเรียกว่าผมใช้คำว่าศัตรูผู้มาอย่างมิตร
<chuckles>
มันมาแบบดีๆทำอย่างนี้เธอดีทำอย่างนั้นเธอดี
ครับ ครับ ใช่อาจารย์ ใช่
ทำไปทำมาดีไปหมด
ครับ
นะฮะเหลือแต่ไม่ดี
<chuckles> เลยอาจารย์แล้วผม
<laughs> ผม ผมเรียนรู้กับมันแล้วอย่างเงี้ยผมจะสนุกกับการเรียนรู้กับมันฮะ
ดี ครับ อ๋อครับ แล้วดีนะ ผมอะจำคำพูดอาจารย์ได้
อ่า
อาจารย์บอกว่า
เออ
ถ้าท่านไปเห็นเนี่ย มันเป็น มันเป็นโมหะนะ
เออ
แล้วก็มันเป็นเป็นโลภะนะ
เป็นโลภะ ยินดีพอใจ
เป็นยินดีนะ แล้วท่านน่ะไม่รู้
เพลิดเพลิน
พอผมรู้ตรงเนี้ย เหมือนผมเห็นศัตรูเลยอาจารย์
อ่า ศัตรูผู้มาอย่างมิตรเนี่ย
โอ้โฮแล้วผมมีความรู้สึก
ผมให้ฉายามัน
นี่มึง
มันมาแบบดีๆอ่ะ
นี่มึงเป็นบัดดี้กูมานานแล้วเนี่ย
อ่า เป็นเป็นเพื่อนซีอ่ะบัดดี้อันเนี้ย
ใช่ใช่อาจารย์ เหมือนเห็นเพื่อนซี้เลยอะ
เพื่อนซีนะฮะ
พอ พอผมเปลี่ยน mindset ตรงนี้อาจารย์การไปนั่งของผมอะ
อ่า
เปลี่ยนหมดเลย
ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่โดยสิ้นเชิงที่ผมผมก็พูดหลายครั้งแล้ว
หมดเลยอาจารย์ ครับผมมี ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองนั่งไม่เป็นเลยแต่
อ่า และอีกอย่างหนึ่งที่ท่านบอกว่านั่งไม่เป็นเนี่ยมันใช้อิริยาบถไหนก็ได้สมาธิที่ไปร่วมกับวิปัสสนายืนเดินนั่งนอนมันก็มี
ครับ ครับ ครับ
การนิกาสมาธิตัวเนี้ย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปนั่งแบบสมาธิ
ครับ
อย่างนั้นหรอก
ครับ
เนี่ยตอนนี้ก็มีได้
มีครับอาจารย์ตอนนี้ผมก็ทำได้ใช่อาจารย์
เออเนี่ยให้เรียนรู้ตรงนี้ฮะพอมีความรู้สึกตัวนะความเพียรสติเป็นองค์ของสมาธิอ่ามันมีแล้วไม่ต้องไปทำแบบนั้นและตรงนี้จะได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
ครับ ครับ
ไอ้อย่างที่ท่านทำธรรมถะภาวนานะมันก็ได้อารมณ์เดียวทวารเดียว
ครับ
แล้วก็อยู่แต่นิ่งๆอย่างนั้นแหละแล้วก็ยินดีพอใจเพลิดเพลินไปเพิ่มโลภะเพิ่มโมหะ
ครับ
นะ นะ จะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลไม่รู้นะแต่โลภะกับโมหะมันเป็นอกุศลนะ
ผมมันเกิดขึ้นอาจารย์มันเป็นตัวชักชวนอาจารย์
นั่นแหละตัวนี้ต้องเรียนรู้กับมันผมบอกแล้วมันตั้งแต่เริ่มใหม่ๆแล้วให้ท่านเรียนรู้ว่าเวลาจิตมันคิดชักชวนเป็นยังไงทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
ใช่ ครับ
มันมีอย่างนี้เหมือนกันครับเพราะผมเคยเห็นแล้วเลยมาเล่าให้ฟังและท่านต้องไปเห็นเอง
อ๋อ ครับ
พอไปเห็นจิตที่ชักชวนปั๊บนั่นแหละมันเริ่มแล้ว
ครับ
จะเอามุมไหนอะถ้าเป็นสมถะภาวนาจะนั่งตรงไหนอะมันเล็งไว้แล้ว
ใช่อาจารย์
นะ
บางครั้งมีภาพขึ้นด้วยนะอาจารย์บางครั้งอะ
อ่าก็มีมโนภาพด้วยนะ
ขึ้นขึ้นว่าตัวเองกำลังนั่งอย่างนั้นเลยอะ
อ่าอย่างนี้แหละมันจะมีมันจะมีอย่างเงี้ยของมันต้องเรียนรู้กับมัน
ใช่อาจารย์ ครับ
ที่ทำมาแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะเรียนทำมาสิบปีโอ้ยมันเสียเวลาจริงๆเป็นกรณีศึกษาทั้งหมด
มันเป็นครูเลยนะ ใช่อาจารย์
ที่ทำมาแล้ว แล้วต่อไปก็มาเรียนรู้อีก อันหนึ่งที่ไม่ต้องทำแบบนั้นนะแต่รู้ได้นะเช่นเป็นวิปัสสนาภาวนาตัวนี้แล้วเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร แล้วสมถะภาวนามันก็มามันนะเดี๋ยวมันก็มาพอพอมันเผลอๆเดี๋ยวมันก็มามันมาตอนเผลอแหละ
ครับ ใช่อาจารย์มันจะ
เออ
เป็นอย่างเงี้ยพัก
แล้วพอเห็นพอรู้เขาอ้าวเขาก็หายไป
ครับ
เดี๋ยวเผลอเขาก็มาใหม่
ครับ
เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แหละ เขาเป็นอย่างนี้ของเขาแต่เรา ไม่รู้กับเขาเองเพราะใจเราอ่ะมุ่งจะไปหาความสงบอย่างเดียว
อาจารย์นอกจากไม่รู้ยังยินดีด้วยนะ
ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้หรอกมันมันพวกเดียวกันพูดง่ายๆอ่ะ
ครับ
พวกเดียวกันเราคือตัณหาเราคือมานะเราคือทิฏฐิเนี่ยพวกเดียวกันหมดเลยฮะ
อาจารย์พูดเนี่ยทำให้ผมระลึกได้อะเมื่อก่อนผมเป็นแบบนี้